ตาย้อยแกมีลูกเขยอยู่สองคน ลูกเขยคนแรกก็เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง แล้วก็เอาใจใส่คนในครอบครัว ส่วนลูกเขยคนที่สองเป็นคนที่เกียจคร้าน ไม่ค่อยจะเอาไหน และไม่ค่อยชอบรับฟังเหตุผลของใคร แถมยังเป็นคนที่ชอบอวดฉลาด คิดว่าตัวเองนั้นมีความเก่งและมีความรอบรู้มากกว่าคนอื่น เช้าวันหนึ่งตาย้อยก็ได้ชักชวนลูกเขยทั้งสองให้ออกไปหาปลา เจ้าเขยใหญ่ เจ้าเขยเล็ก วันนี้เอ็งทั้งสองออกไปหาปลากับพ่อสักวันนะ เมื่อเขยทั้งสองได้ฟังพ่อตาชักชวนดังนั้น ต่างคนต่างก็รีบตกปากรับคำ ได้ครับพ่อ เขยเล็กรีบตอบทันที และแล้วทั้งสามคนก็สะพายแหเพื่อจะไปหาปลาที่หนองน้ำทันที ในระหว่างทางพ่อตาก็เหลือบไปเห็นกอไผ่ซึ่งกำลังออกหน่อมาอย่างมากมาย พ่อตาจึงได้คิดลองภูมิปัญญากับเขยทั้งสอง ว่าใครจะตอบได้ฉลาดมากกว่ากัน พ่อตาจึงตั้งคำถามขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไมหน่อไม้มันจึงโผล่พ้นดินได้แบบนั้น ลูกเขยคนเล็กที่ชอบอวดฉลาด จึงได้รีบชิงตอบขึ้นมาก่อนทันที ก็เพราะว่าหน่อไม้มันแหลมขนาดนั้น มันจึงได้ทิ่มพื้นดินโผล่ขึ้นมาได้ในสิพ่อ เจ้าเขยใหญ่ได้ฟังคำตอบแบบนั้น จึงได้ตอบกลับไปบ้าง ไม่จริงหรอกพ่อ เห็นไหม เหตุคนที่หัวมันทู่ขนาดนั้น มันยังโผล่พื้นดินออกมาได้เลย การตอบปัญหาข้อแรกทำให้เขยเล็กเริ่มขุ่นเคืองอยู่ในใจ แล้วเมื่อเดินต่อไปอีก พ่อตาก็มองเห็นห่านตัวหนึ่ง ที่มันกำลังลอยเล่นน้ำอยู่กลางสระ แล้วได้ส่งเสียงร้องออกมาดังลั่น พ่อตาจึงได้ตั้งคำถามขึ้นมาอีก แล้วเจ้าห่านล่ะ ทำไมมันถึงร้องเสียงดังได้ล่ะ พอสิ้นสุดคำถามของพ่อตา เขยคนเล็กก็รีบชิงตอบก่อนอย่างมั่นใจ อ้าว ก็คอห่านมันยาวนะสิพ่อ มันถึงได้ร้องเสียงดังได้ พ่อตาหันมาทางเขยใหญ่ เขยใหญ่ก็ได้ตอบกลับอย่างทันควัน ไม่จริงหรอกพ่อ เห็นกบไหม คอมันสั้นนิดเดียว มันก็ร้องเสียงดังได้ คำตอบในข้อนี้ของเขยใหญ่ ก็ยิ่งทำให้เขยเล็กเพิ่มความขุ่นเคืองมากขึ้นกว่าเดิม แต่ด้วยเป็นคนที่ชอบอวดฉลาด แล้วก็ไม่เคยยอมแพ้ใคร เขยเล็กจึงพยายามที่จะตอบต่อไปให้ดีกว่าให้ได้ เมื่อทั้งสามได้เดินต่อไปอีกระยะหนึ่ง พ่อตาก็เห็นเป็ดสีขาวตัวหนึ่งกำลังลอยน้ำอยู่ พ่อตาจึงได้ตั้งคำถามต่อ แล้วเป็ดล่ะ ทำไมมันจึงลอยน้ำได้ เขยเล็กมีความมั่นใจมากว่าข้อนี้ตนเองน่าจะตอบได้ดี ก็เป็ดมันมีขนจึงทำให้มันลอยน้ำได้สิพ่อ เขยเล็กตอบยังไม่ทันขาดคำ เขยใหญ่ก็ก้มลงแล้วเอามือมาดึงรองเท้าแตะของเขยเล็กออกมาข้างหนึ่ง แล้วเฟี้ยงรองเท้าลงไปในบึงน้ำทันที แล้วก็ตอบขึ้นว่า ไม่จริงหรอกพ่อ เห็นรองเท้าข้างนี้ไหม มันไม่เห็นจะมีขนเลย แต่มันก็ลอยน้ำได้ เมื่อเขยใหญ่ตอบมาแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะไปดับความฉลาดของเขยเล็กไปหมดทุกข้อ ทำให้เขยเล็กเกิดความเจ็บใจ คิดว่า หากมีคำถามขึ้นมาอีก ตนเองก็จะไม่ขอตอบก่อน เมื่อพ่อตาสังเกตเห็นความไม่ปกติของเขยทั้งสอง กลัวว่าจะเกิดเรื่องในเวลาต่อมา จึงไม่คิดที่จะตั้งคำถามอีก จนกระทั่งทั้งสามคนได้เหวี่ยงแหหาปลาจนได้ปลามากมาย แล้วจึงรีบเดินทางกลับมาที่บ้านทันที ครั้นทั้งสามคนกลับมาบ้าน ก็ได้พบว่าภรรยาของตาย้อยได้เตรียมสำรับกับข้าวไว้รอเรียบร้อยแล้ว เมื่อคนทั้งสามอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็เลยเดินเข้ามายังที่สำรับ เพื่อจะกินข้าวกัน ขณะที่ภรรยาของตาย้อยกำลังจะคดข้าวใส่จานอยู่นั้น ตาย้อยจึงได้เกิดความคิดที่จะตั้งคำถามขึ้นมาได้อีก แล้วก็รีบถามออกไปทันที ใครพอจะรู้บ้างไหมเนี่ย ว่าจานใบเนี้ยทำไมมันถึงเป็นเงางามแวววาวแบบนี้ ตอนนี้เขยเล็กก็ได้แต่นิ่ง และไม่ยอมชิงตอบก่อนเหมือนคำถามก่อนๆ เมื่อเขยใหญ่เห็นเขยเล็กไม่ยอมตอบก็เลยตอบขึ้นว่า ก็ไอ้จานใบนี้ พอเขาปั้นเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเคลือบ พอเคลือบเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเผา ให้ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะ มันจึงได้เกิดเป็นมันแวววาวแบบนี้สิครับพ่อ เขยเล็กก็รีบสวนกลับไปทันที ไม่จริงหรอกมั้งพ่อ ก็ดูที่หัวของพ่อสิ ไม่เห็นต้องเคลือบ ไม่เห็นต้องเอาไปเผาอะไรเลย และไม่ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะด้วย แต่มันก็กลับยังเป็นเงางามแวววับจับตา สิ้นเสียงคำตอบของเขยเล็ก พ่อตาจึงได้ยกเท้าขึ้นอย่างลืมตัว แล้วมันจงถีบไปที่เขยเล็ก จนตกนอกชานเรือนไป นิทานเรื่องพ่อตากับลูกเขยเรื่องนี้ก็จบลงสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของช่อง หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ